หิมะแรกของปีมาแล้วจ้า หิมะตกแล้ว เมื่อคืนนี้คุณสาบอกว่าหิมะจะตก ตกวันศุกร์นะเข็มว่าซั่น เออ แถวเรานี่ แต่ไม่ใช่จ้ะ ตื่นมาวันนี้วันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสจ้ะ เออ วันนี้พฤหัส เห็นไหมนี่ โอ้ ฝน หิมะตกจ้า หิมะจริงๆนะ ไม่ใช่ลูกเห็บนะ แต่เมื่อก่อนที่แม่เอม่าจะตื่นอาจจะเป็นลูกเห็บจ้ะ เพราะว่ากลมๆ เห็นไหม แต่ตอนนี้เป็นหิมะจ้ะ เห็นไหม หิมะอาจจะผสมกับฝนนะจ้ะ โอ้ ตกแล้ว ตกแล้ว ดูสิ ขาวโพลนเลย ตกแต่ไม่แรงแล้วจ้ะ ไม่แรงแล้วก็ตกบางๆ โปรยๆ ว้าย หิมะตกแล้ว เห็นไหม ขาวโพลนเลย นี่ หลังคาก็ขาวโพลนเลย อันนี้ลูกเห็บตกก่อน แล้วมาหิมะทีหลัง วันนี้เนาะ ทั้งหิมะทั้งลูกเห็บตกจ้ะ แม่เอม่าก็จะทำอะไรอุ่นๆ ร้อนๆ กินจ้ะ ไหน ก็จะจี่เห็ดหอมๆ ใส่ปลา แล้วก็จะแบ่งนึ่งด้วยจ้ะ โอ้ นึ่งนี่คงไม่นึ่งหรอกจ้ะ เพราะว่าวันนี้จะนึ่งฟักทอง แล้วก็นึ่งอะไรนะ นึ่งซุกินีบวบฝรั่ง แล้วก็นึ่งผักนะ ผักกาดขาว บรอกโคลีจ้ะ ส่วนเมื่อคืนนี้ทอดปลาโทสให้ลูกชายนะ จะทอดหรือจี่แล้วมันติดกระทะ ตื่นเช้ามาแม่เอม่าก็เลยเสียดายก็เลยใส่น้ำ <laughs> แล้วก็ใส่เห็ดแชมปิญองจ้ะ จี่ๆ คั่วๆ เอาไว้กิน แล้วก็จากนั้นก็มาหั่นกระเทียมจ้ะ เพราะว่าวันนี้จะทำแจ่วไว้กินกับนึ่งปลาเนาะจ้ะเนาะ แม่เอม่าจะทำไว้ทีละเยอะๆ จ้ะ เอาเข้าช่องฟรีซไว้ รอบก่อนก็ทำนะจ๊ะ แต่ว่าเหลืออยู่ในช่องฟรีซสี่ห้ากล่องเนี่ยแหละ แต่วันนี้ว่างจะไม่ได้ทำอะไรก็เลยทำน้ำพริกอีกจ้ะ น้ำพริกแจ่วมะเขือเทศ หรือว่าน้ำพริกกินกับนึ่งปลาเนาะ แม่เอม่าเรียก ก็จะใส่หัวหอมเล็กจ้ะ หัวหอมใหญ่ แล้วก็กระเทียม พริกสดจ้ะ แล้วก็เราก็จะใส่พริกป่นด้วยเนาะ เราก็มาคั่วคั่วคั่วเข้ากันให้มันหอมๆ จากนั้นคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เอม่าก็ จะไปตำจ้ะ จะไปตำพวกที่คั่วไว้เมื่อกี้นี้ แล้วก็มาหั่นต้นหอมใส่ ไม่ใส่หอมแล้วจ้ะ ไม่ใส่ต้นหอม ใส่แต่ต้นหอมผักชีจ้ะ ใส่ไปประมาณ 100 กรัม จากนั้นก็มาตำ ตำเข้ากัน เพราะว่าครกมันเต็มเนาะ ต้องตำเอาครกเล็กครกหินตำก่อนมันละเอียดดีจ้ะ แล้วแม่มาค่อยมาเทใส่กะละมัง ก็ใส่ปรุงอะไรไปแล้วจ้ะ แต่ว่านึกขึ้นได้ว่า เออ รอบนี้มันมีปลาร้าอยู่เนาะ มีปลาร้าต่อน ใส่ปลาร้าต่อนด้วยมันก็จะอร่อยจ้ะ แต่ว่ามันก็จะเปลืองน้อยนึง เพราะปลาร้าต่อนมันแพงเนาะจ้ะ แต่เรารอบนี้ขยันจ้ะ ขยันอะไร ขยันฉีก ฉีกปลาร้าจ้ะ ถ้าใส่ทั้งตัวไม่ได้เนาะ มันไม่นัว และมันก็เปลืองอย่างที่บอกนั่นแหละจ้ะ จากนั้นก็ปลาที่เราหมักไว้เนาะจ้ะ ปลาที่แม่เอมม่าหมักไว้เมื่อวานหรือวันก่อนเมื่อวานหรือเปล่า เออ ก็สองตัวปลานิลก็ได้เวลานึ่งแล้วจ้ะ หมักไว้เอาไว้ในตู้เย็น หมักไว้คืนนึงจ้ะ หมักก็คือเอือบนั่นแหละจ้ะ บ้านแม่เอมม่าเรียกว่าเอือบเนาะจ้ะ คนอีสาน จะนึ่งบวบฝรั่งจ้ะ ก็คือซุกินี กินกับนึ่งปลาเนาะ เนี่ย นึ่งปลาของเราเสร็จแล้ว โอ้ย หอมหวนๆ เลย สองตัว นึ่งปลา นึ่งผัก ของโปรดแม่เอมม่าเลยเด้อจ้า ของโปรดของข่อยเลย ข่อยมักหลาย กินกับแจ่วแซ่บๆ เผ็ดๆ นัวๆ ปลาร้าเนาะ แจ่วนึ่งปลาจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้ก็ได้เวลาสวยแล้วเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวของเราสุกฮ้อนๆ เวลานึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วแม่เอมม่าก็จะชอบล้างเลย เราจะไม่ใส่สไลด์ เพราะคิดว่านึ่งข้าวเหนียวมันไม่ได้มีอะไรเปื้อน ก็จะใช้แต่สกอตไบรท์เนาะจ้ะ เออ หรือว่าฝอย ล้างๆ ขัดๆ แล้วก็คว่ำไว้จ้ะ มันจะไม่ใช้สไลด์เลยเด้อ คว่ำมาอย่างนี้ก็สะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บจ้ะ บังอรให้ฟักทองมาจ้ะ จะนึ่งฟักทองแซ่บๆ มันๆ ฟักทองอันนี้จะมันจ้ะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวอีกหน่อย อีกชนิดหนึ่งจะไม่ค่อยมัน แต่แม่เอมม่าชอบฟักทองนี่แหละ ถามว่าซื้อโลเท่าไหร่ไม่รู้ว่าซั่น แล้วก็มันเทศจ้ะ จะนึ่งมันเทศก็คือมันแจว มันแจวหวาน มันเทศสีส้มนะจ๊ะ นึ่งรวมกัน แต่ว่ารอให้นึ่งผักสุกก่อน โอ้โห แข็งเป๊ก โอ้โห โอ้โห แข็งจังเลย แข็งนี่ไม่ใช่ว่าจะดีทุกอย่างเนาะ ดีเป็นบางอย่างนะจ๊ะ ของแข็ง โอ้ย เนี่ย เห็นไหม สีแบบนี้แม่เอมม่าว่ามันแน่นอน สีส้มไม่ใช่แบบว่าส้มแจ๊ดนะแม่จ๋า ส้มออกเหลืองๆ พวกนี้ ไม่เคยเป็นแม่ค้าฟักทองเด้อ ไม่เคยเป็นแม่ค้าฟักมะอึ แต่คิดว่ามันจ้ะ เอาเม็ดมันออกก่อนนะ เอาเม็ดเอาไปเป็นพันธุ์ปลูกเมืองไทยเนาะ เม็ดเต่งตึงมากเลย อันนี้จะนึ่ง ส่วนอันนี้เอาไว้จ้ะ เอาไว้แกงวันหลัง แกงเลียง แกงลาว แซ่บ นี่ใส่หน่อไม้หรือใส่แต่ฟักทองก็แซ่บ อันนี้ก็จะนึ่งแล้วนะจ๊ะ บวบฝรั่งก็คือซุกินี ผักกาดขาว แล้วก็จะมีบรอกโคลีด้วยจ้ะ มีบรอกโคลี โอ้ย ชั้นเดียวมันไม่พอแล้วจ้ะเนาะ แม่เอมม่าก็ต้องนึ่ง ทำเป็นซึ้งสองชั้นไปเลยจ้ะ เนี่ยจะได้สุกพร้อมกัน แล้วก็จะเปลี่ยนข้างบนขึ้นล่างเนาะจ้ะ ล่างขึ้นบน อันนี้ทำมันฝรั่งบดให้คุณสากับน้ำเกรวี่
Hæ?
โอ้ย Snart, snart, snart. Jeg vil si for Ove, da.
Klarte du det?
Ja.
Ja, det var bra at jeg klarte å få opp hornen. Det var bra. Det var veldig bra at jeg greide å få opp hornen.
ตอนนี้นึ่งผักของเราก็เสร็จแล้วจ้าหอมห่วยๆขึ้นมาตามหูดังเลยหิวข้าวแล้ว จากนั้นเราก็เทเนาะจ้ะนึ่งผักสุกเทออกเพราะว่าเราต้องใช้ซึ้งนึ่งฟักทองเลยจ้ะบ้านแม่เอมาเรียกบักอึเนาะจ้ะฟักทองนี่ก็แล้วแต่หั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะแม่เอมาก็จะปอกเปลือกเลยจ้ะปอกเปลือกเวลากินก็จะได้กินเลย ไม่ต้องมาเอาเปลือกออกนะจ๊ะเนี่ยนึ่งฟักทอง จากนั้นก็มาสับมันเทศจ้ะมันเทศก็คือมันแจวมันเทศส้มเนาะอันนี้ก็จะนึ่งเป็นสองซึ้งเหมือนกันจะสองชั้นไปเลย ก็จะกลับด้านเหมือนกันข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนขึ้นข้างล่างจะได้สุกพร้อมกันนะจ๊ะชีวิตแม่บ้านก็ทำอาหารวนไป กินข้าววนไปอ้วนวนไปเนาะจ้ะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็ปลาก็สุกเรียบร้อยแม่เอม่าก็จะแบ่งไปให้เพื่อนจ้ะแบ่งไปให้เพื่อนครึ่งตัวแล้วก็เอาไว้ให้ลูกชาย เพราะว่าพีเอสกินเยอะมากจ้ะเอาไว้ให้ลูกชายตัวหนึ่งเนาะแล้วแม่เอม่าก็จะขับรถไปส่งแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาก็จะได้มากินข้าวเนาะจ้ะแต่มาดูอันนี้เอาให้พีเอสตัวหนึ่งก็คือพีเอสมาโตที่นอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะก็กินนึ่งปลาที่มีก้างจะไม่เป็นจ้ะก็จะเอามือแกะออก แกะก้างออกถ้าเป็นเราคนไทยก็ทั้งกินทั้งแกะก้างพร้อมกันใช่ไหมล่ะแต่นี่พีเอสก็กินเอาแต่เนื้อก่อน
เอาไปเอ้ามันฝรั่งบดอยู่ในห้องครัวอุ่นเอาหนูจะเอาเกียนพ่อกินอิ่มแล้ว มาจ้ามากินข้าวกับนึ่งปลานำกันมันนึ่งปลานึ่งผักนี้ของโปรดจ้ะโอ้ยผักอะไรก็ได้หนึ่งแซ่บเมืองไทยก็หนึ่งไข่เนาะเออหนึ่งข่าเป็นลูกชายพี่ก็กินอยู่ในครัวของโปรด เย็นหมดแล้วก็จะได้กินขี้เกียจอุ่นหวานชุกินีบวบฝรั่งคุณสาเลิกงานมา กินมันฝรั่งหมด กับฮอทดอกจะหลับแล้วได้เวลาพักผ่อนหลังอาหาร เลิกงานบ่าย 2คุณสา ทำไมอร่อยอย่างนี้ ซุกินีก็หวาน หมักแห้ง นึ่งปลานึ่งผัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งปลาต้องเปิบมือแล้วจ้ะ ใช้ช้อนกับส้อมไม่แซ่บนะ นึ่งปลา หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานทั้ง ที่มาของคำว่าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ปลานิลเนี่ย ตรงพุงนี้จะหอมนะจ๊ะ ไม่ใช่หอม เออ หอมนะ หอมแล้วก็มัน ครับ มีบรูนซอสอยู่นะลูก เห็นไหม มีอยู่
ไม่เอา
อ่ะ ไม่เอาซอสเขือเทศเหรอฮะนั่นน่ะ หั่นชิ้นเล็กๆ หน่อย มาก็กินมันฝรั่งบดกับฮอทดอกหน่อยมา
เมื่อเช้านี้ก็มีทั้งเห็บทั้งหิมะตกเนาะจ้ะ ตกอีกตอนเย็นนะจ๊ะ ตกอีกตอนเย็นก็ ตอนเย็นนี้จะไม่มีลูกเห็บเนาะจ้ะ ตอนเย็นนี้ก็จะมีแต่หิมะจ้ะ เนี่ยตกโปรยปรายเห็นไหมนี่ มาแล้วหิมะแรกของปี
รถกะแล่นได้คือเก่าเด้อ เพราะว่าวันที่ 1 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนาะ เขาให้เปลี่ยนล้อหน้าฮ้อน ล้อรถเป็นล้อหน้าหนาวเบิดทุกคน คันไผบ่เปลี่ยนแล้วเกิดอุบัติเหตุนี่ เจอแบบรุนแรงได้จ้ะ จักเพิ่นสิเฮ็ดโทษอีหยังละ คันบ่เปลี่ยนล้อรถแล้วเกิดอุบัติเหตุเนาะ เปลี่ยนก่อนวันที่ 1 พฤศจิกายนจ้ะ แล้วทีนี้คุณสากับเอมม่าแม่เอมม่าจะปั่นอันนี้ให้เนาะจ้ะเพราะว่าเอมม่าบอกว่าอยากกินที่มันสดชื่นแม่ผลไม้ปั่นว่าซั่นก็จะใส่สับปะรดมะม่วงที่แม่เอมม่าหั่นเข้าช่องฟิตวันนั่นแหละ แล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วก็ราสเบอร์รี่นั่นแหละจ้ะที่จริงเอมม่าอยากใส่กล้วยด้วยกล้วยมันก็จะหวานขึ้นเนาะแล้วก็จะหอมแต่แม่เอมม่าไม่มีกล้วยจะก็เลยใส่แค่นี้ คุณสาก็ชอบเขาบอกว่าสดชื่นดี
แม่ใส่อะไร
ใช่ปะ
ใส่อะไร
ก็ต้องใส่น้ำตาลอยู่แล้ว
ยังไม่แม่ใส่อะไร
อนานัสบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ สับปะรด
เอ็มม่าบอกว่ามันจะใส่มะม่วงใช่
มะม่วง แต่มะม่วงมันน้อย ไม่ค่อยอร่อยเหรอ
Det er god med. Og så blir blåbær,
ยะ
og så jordbær, og så gulrot.
Jordbær det har jeg ikke.
Gulrot.
<laughs> Nei, jeg har ikke grønnsaker, jeg har bare frukt. Bringebær fra sommer, fra tom nå, i boka. Bringebær, blåbær, og så ananas og mango.
Ok.
Vin banan og så, men det har jeg ikke.
Nei.
ฟักทองสุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะ แต่ไม่ได้กินโชว์ให้เบิ่ง วันนี้ก็เลยจะกินให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมันแจวก็คือมันเทศสีส้มเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่เอสเลิกงานวันนี้ก็จะได้กิน ลูกชายก็มากินแล้วจ้ะฮ้อนๆนี่ เพราะว่าอุ่นใหม่เมื่อเช้านี่ อุ่นใหม่ ฮ้อน ฟักทองมันอยู่ด้วยจ้ะ แต่ก็มันสู้แบบบ้านเราไม่ได้เนาะ สู้ฟักทองบ้านเราไม่ได้ แต่ก็ถือว่าโอเคมากๆจ้ะ